สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาอีกแล้วป้าต๋อย ป้าต๋อยจะ ทำคลิปอีกแล้ววันนี้ <laughs> เกี่ยวกับบอนสีสวยๆตามเดิม ตอนนี้มาดู บอนสีที่เป็นนางเอก นางเอกของเรื่อง เราไปดูกันเลยจ้า นี่ <coughs> บอนนางเอก ป้าต๋อยให้เป็นนางเอกฮกหลงฮกหลง อันนี้ฮกหลง ป้าต๋อยว่าของป้าต๋อยคือยังไม่สวยสมบูรณ์แบบนะ <coughs> เนี่ยคนที่เขา สวยๆก็เยอะแยะ แต่ของป้าต๋อยนี่ยังไม่สวยสมบูรณ์แบบป้าต๋อยว่า เพราะบางใบก็ยังไม่ แจ่มเลยอ่ะ นะ พอดีด้วยช่วงนี้ก็ไม่มีแดด ก็เลยไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่นะ นี่มีใบ ที่ออกสุดท้ายเพื่อน ก็จะสวยอยู่นะ ชมพูอ่อนๆ อันนี้ก็เริ่มแก่แล้ว เริ่มแก่ มันจะออกแถบๆเหลืองๆแล้ว เดี๋ยวพอพอแก่จัดๆมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แบบนี้ เขียวจะเข้มขึ้นมานะ แก่ และพอแก่สุดท้ายก็แบบนี้เลย แหม กัดสีสีนิดเดียว จะเขียวเยอะกว่าเพื่อน อันนี้ก็พอจะเริ่มเริ่ม จะเริ่มเริ่มแก่ อันนี้ก็ สีไม่ค่อยเท่าไหร่ เริ่มจะแก่แล้วเหมือนกัน นะฮกหลง อันนี้อีกกระถางหนึ่งของป้าต๋อย อันนี้ก็ชักจะเริ่มแก่แล้วนะ เขียวจะเยอะกว่าชมพู เขียวมันจะเข้มเลยอ่ะ อันนี้ก็อันนี้ก็เริ่มแก่แล้ว ก่อนนี้มีแค่กี่ใบสามสี่ใบ อันนี้ใบแรก ใบแรกของเขานี่ เขียวฮกหลงดูความพลิ้วไหวของเขา ปลายจะเรียวยาวมากฮกหลง กระดูกกลาง กระดูกเขาจะขาว นะ ร่องกลางจะขาวชัดเจนเลย กระดูก ออกมานี่ก็จะเขียว นะเขียวขอบ ขอบใบเขาก็จะเขียว นะ ก็ลายเขาสวย ป้าต๋อยถึงยกให้เป็นนางเอกไง <laughs> นางเอก นางเอก นางเอกของเรื่อง สวยสำหรับป้าต๋อย ถ้าไปเทียบกับของคนอื่นเขา มันก็ พอไปวัดไปวาได้แค่นั้นเอง แต่ป้าต๋อยว่าป้าต๋อยของป้าต๋อยสวยเหมือนกันเลย อันนี้ ใบที่ขึ้นสุดท้าย ยังสีอ่อนๆอยู่ นะสวยสวย สวยในแบบของตัวเอง อันนี้ก็แก่หน่อย อันนี้ฮกหลง ป้าต๋อยพาดูฮกหลง เออฮกหลง ก้าน ก้านก็สี ก้านก็สีออกดำๆ ข้างบนก็เขียวนิดๆ คล้ายๆกับอีเหนา อีเหนาก้านข้างบนจะเขียวอ่อน ข้างล่างจะเป็นสี เทาๆ ไอ้นี่ก็เหมือนกันนี่ ข้างบนจะเขียวนิดๆ เขียวเข้มๆ แต่ข้างล่างนี่จะดำเลย นะ เนี่ย บอนแต่ละอย่าง บางอย่างก็คล้ายๆกัน บางอย่างก็ แตกต่างกันเยอะ เนี่ยของป้าต๋อยที่จริงมีเยอะนะฮกหลงเนี่ย ป้าต๋อยขุดแจกเพื่อนหมด เหลือของเองแค่นี้ แต่มันก็ยังมีอีกหรอก ที่ตามดินที่เราขุดเนี่ยมันจะมีหัวมัน เดี๋ยวเพราะว่าฝนตกเยอะๆนั่นมันก็จะงอกขึ้นมาอีกเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยพวกบอนเนี่ย เพราะว่าหัวมีอยู่ใต้ดินไงมันก็ต้องงอกขึ้นมาอีก เนี่ยที่ที่ใหญ่ๆของป้าต๋อย เหลืออยู่สองกระถางแล้วแต่ว่าที่เล็กๆก็มีอยู่ นี่ที่เล็กๆนี่ นี่ นี่สองต้น นี่อีกต้นหนึ่ง นี่สามต้นของป้าต๋อยที่เล็กๆ นะฮกหลงของป้าต๋อย สวยๆสำหรับป้าต๋อยแหละ <laughs> ไม่ว่าของเองสวยแล้วจะว่ายังไงเนาะก็ต้องชมของตัวเองก่อนใช่ปะ โอเค คลิปนี้ ป้าต๋อยจบขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า